ปรากฏตัวครั้งแรกหลังรักษาตัวกว่า 3 เดือน ล่าสุด เอส กันตพงศ์พาครอบครัวเดินห้าง หายดีกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว จากกรณีข่าวของพระเอกชื่อดัง เอส กันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานดีเบต ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม กระทั่งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการแถลงว่า เอส กันตพงศ์ฟื้นแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมล่าสุดภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาจากโรงพยาบาลหลังรักษาตัวมานานกว่า 3 เดือน โดยในคลิปเอส กันตพงศ์ปรากฏตัวครั้งแรกเดินในห้างสรรพสินค้ากับภรรยาและลูกสาวด้วยสีหน้าที่สดใสแข็งแรงทำเอาแฟนๆใจชื้นกันเลยทีเดียว ทางด้านคริสติน่าภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้โพสต์คลิปโดยมีทั้งทางด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ราวปาฏิหาริย์อีกทั้งก่อนหน้านี้ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์หลังเข้าผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ซึ่งทางด้านภรรยาสาวอัปเดตอาการสามี ขณะนี้อยู่ในช่วงร่างกายกำลังฟื้นตัวได้ดี และไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ แถมยังมีน้องวาเลนติน่าลูกสาวตัวน้อย คอยให้กำลังใจคุณพ่อไม่ห่างโดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของคริสตี้ได้โพสต์ถึงสามีพร้อมเขียนข้อความอวยพรวันเกิดสุดซึ้ง ระบุว่าที่รักที่พึ่งของฉันฮีโร่ของฉัน วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณ และฉันภูมิใจในตัวคุณมาก จนไม่อาจจะภูมิใจในตัวคุณได้มากไปกว่านี้แล้ว คุณแสดงความแข็งแกร่งและความสามารถในการฟื้นตัวให้เห็นในทุกวันและแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของคุณ คุณก็กำลังต่อสู้อย่างผู้ชนะ ฉันเชื่อว่าหลังจากการผ่าตัดของคุณที่ประสบความสำเร็จ นี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ฉันอยากจะฉลองร่วมกับคุณในวันนี้ จงเป็นคนที่เข้มแข็งต่อไป แล้วทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางในที่สุด รักเธอสุดหัวใจ สุขสันต์วันเกิดที่รัก ท่ามกลางแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดพระเอกหนุ่มกันอย่างล้นหลาม